สาธุ อ่าก่อนอื่นก็อยาก เอ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วย
เฮมังกตินาตุสังอายสมะโตทิตาธรรมสาท
จะทำแต่ความดี ติละฉายโยนี้ ไม่เป็นสัตว์ดิรัจฉาน ตลอดชีวิต การอุทิศแก่บุคคลผู้สร้างวัดมาด้วยกันสามสิบสามปีถ้าเขาเหล่านั้นตกทุกข์ก็พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขและสุขที่ยิ่งขึ้นไปแล้วมาอวยพรอวยชัยให้ญาติโยมทุกคนสุขสดชื่นสมหวังในชีวิตทุกประการด้วยเถิด อุปกัปปติอิชิตังลาดิตังตุมหังคิปปเมวะชมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจา เตโยมาเต ภวะ วันต
น้อย
รู้สึกดีใจนะคะ
ยี่สิบห้าดอลลาร์สำราญสวยยี่สิบดอลลาร์
ที่ ได้มาร่วมบุญใหญ่มหากฐิน
ผู้หลินนางสุวรรณห้าสิบดอลลาร์
ของวัดชาวพุทธ
อาแม่นิ
แล้วก็
แม่เนียว
ลูกๆหลานๆ
สิบดอลลาร์คุณคอนแก้วบุญตายี่สิบดอลลาร์
เพื่อน พี่น้อง มากันหลายสาย มากันต่างประเทศก็มีต่างรัฐก็มี
คุณสเวศ สวัยเนาะสามสิบดอลลาร์
แล้วก็ มากัน
นางเว
หลายคน
นายเวนทอง
เห็นแล้วก็มีความรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมบุญทำบุญในครั้งนี้
คนไทยดีเนาะเวนทองคนไทยดีเนาะสี่สิบดอลลาร์
ก็อยากจะฝากบอกว่า
บุญนาแพงดีเนาะสี่สิบดอลลาร์
เราเป็นคนไทยนะคะ นับถือศาสนาพุทธ
แล้วก็สิบตัน
ยังไงก็
เฮียง สิบดอลลาร์
อย่าลืม ช่วยเอาใจใส่ซะหน่อยนึง
พ่อบัวลา
อยากให้ศาสนาพุทธอยู่ยืนนานค่ะ
ปันไดยี่สิบดอลลาร์อีกพ่อน้อยแม่เอื้อยี่สิบดอลลาร์
ขอฝากไว้แค่นี้นะคะสาธุค่ะ
แม่ทองสาสอน
วันนี้มาทำบุญค่ะ รู้สึกปลื้มรู้สึกอิ่มบุญมากเลยค่ะ วันนี้
โอนีอ่า
สาธุ พูดได้แค่